เขารู้แล้วว่าอีโก้ไม่สำคัญไปกว่าความรักของคุณ เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แปดไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สามไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ ห้าดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุลมนะคะ ใจเย็น ใจดี ค่อยเป็นค่อยไป ขยันอดทนนะคะ เรียนรู้ปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ เป็นคนที่ปล่อยวางเก่ง เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี ปรับตัวได้เก่งนะคะ ชอบอะไรที่ชัดๆเคลียร์ๆ ไม่ชอบอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อน ไม่ชอบอะไรที่ไม่จริงใจ เชื่อในผลกรรมเวรกรรม เชื่อในโชคชะตาฟ้าลิขิตพรหมลิขิตนะคะ เป็นคนขี้หึง เป็นคนไม่ยอมใคร เป็นคนที่มีอีโก้ มีทิฐิในตัวเองด้วย มีศักดิ์ศรีในตัวเองด้วยในพลังงานของคุณนะคะ แต่ก็ไม่ชอบการเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ชอบการโดนเอารัดเอาเปรียบด้วย เรามาดูพลังงานของคนที่รู้แล้วว่าอีโก้ของเขาไม่สำคัญเท่ากับการมีคุณอยู่ในชีวิตของเขากันบ้างว่าเขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Fool พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ หกดาบพลังงานของคนธาตุลม สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุลม แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นคู่ที่เคยมีปัญหามีประเด็นต่อกันนะคะ นิ่งเงียบเงียบงัน ลดสถานะจากกันไป แล้วก็ให้อิสระต่อกันไปสักพัก แล้วน่าจะมีการวนเวียนกลับมาหากันด้วยนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่มีน้ำใจคนหนึ่ง ระหว่างคุณกับเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยด้วยนะคะ นอกจากจะเป็นรักเก่ารีเทิร์นแล้วก็อาจจะเป็นรักต่างวัยด้วย ตัวคุณอาจจะมีอายุเยอะกว่าเขา หรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่กว่า ของเขาดูเป็นคนที่ใช้ชีวิตไปวันๆนะคะ อยากทำอะไรทำ อยากไปไหนไป หรือว่าชีวิตอาจจะยังไม่แน่นอน หรือว่าไม่รู้ใจตัวเอง ไม่รู้เป้าหมายในชีวิตของตัวเองก็ได้ ใช้ชีวิตไปวันๆ หวังว่าอนาคตข้างหน้าน่าจะรู้ใจตัวเอง หรือว่าหวังว่าอนาคตข้างหน้าน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันในความคิดของเขาก็คือเหมือนกับใช้ชีวิตไปวันๆนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงคิดว่าอีโก้ทิฐิไม่สำคัญไปกว่าการมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา เกิดอะไรขึ้นหรือว่าสาเหตุอะไรปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาคิดได้แบบนั้นนะคะ อะไรที่ทำให้เขาคิดว่าอีโก้ของเขาไม่สำคัญนะคะ ความคาราคาซังนะคะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ก้าวไปข้างหน้าก็ไม่ได้นะคะ ถอยหลังก็ไม่ได้นั่นเองนะคะ ชีวิตที่เหมือนไม่รู้จะทำยังไง แขวนอยู่บนเส้นด้ายก็ได้เหมือนกันนะคะ การรอคอย การเฝ้าคอยนะคะ พลังงานของคุณก็เป็นคนที่มีอีโก้ หากเขาก็มีอีโก้ หากว่าเขาไม่ทัก เขาเงียบ คุณก็เงียบเหมือนกันนะคะ แล้วพลังงานของคุณก็เป็นคนที่ มีเป้าหมายในตัวเอง รู้เป้าหมายว่าจะทำยังไง หากคุณเลือกที่จะตัดก็คือตัด แล้วคุณก็เดินหน้า move on เลย แต่ของเขาพอตัดแล้วชีวิตก็ยังวนเวียนอยู่เหมือนเดิม เดิมๆ ซ้ำๆนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาคุณแทบจะเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตให้กับเขาอยู่แล้ว พอไม่มีเข็มทิศ พอไม่มีคุณชีวิตของเขาก็เลยเหมือนกับไม่รู้จะทำยังไง คุณอาจจะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้กับเขาจนเกิดความเคยชิน ตอนที่มีกันเคยชินถึงสิ่งที่มีอาจจะไม่เห็นค่า หรือว่ามองเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่พอวันหนึ่งที่ไม่มีหรือว่าคุณไม่ทำ วันนั้นกลับกลายเป็นใช้ชีวิตไม่ถูกไปไม่เป็นนั่นเองนะคะ เจ็ดไม้นะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันกับความคิดความรู้สึกของตัวเอง หรือว่าเป็นการปรับปรุงตัวเองนะคะ เริ่มต้นจากตัวเขาเอง การแก้ไข การปรับปรุง การปรับเปลี่ยนนะคะ ความรัก คนที่รัก คนที่รักเขา คนที่เขารัก ความสุข ความสมหวัง ความรักนะคะ รักเดียวใจเดียวด้วยนะคะ เจ็บมากๆ เจ็บเหมือนตายทั้งเป็นตอนที่ไม่มีคนรัก ไม่มีคุณดูแลเขา เพราะเขารู้แล้วว่าความรักของคุณก็คือที่สุดมากๆ ดูแลเขาทุกสิ่งทุกอย่าง รักเขาด้วยความจริงใจ ด้วยความตั้งใจ พอไม่มีคุณนอกจากจะใช้ชีวิตต่อไปไม่เป็นแล้วก็เจ็บปวดเสียใจ ผิดหวัง ท้อแท้ เหนื่อย รู้สึกผิดสำนึกผิดมาหมดทุกอารมณ์เลยนะคะ เพราะว่าสิบดาบเนาะ ทิ่มแทงเขาอยู่ทุกวันทั้งความคิดของเขา การโทษตัวเองของเขา แล้วก็สิ่งที่เขาทำ การตัดสินใจของเขา ความคิดของเขาก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ รอคอยเฝ้าคอยคุณ แต่ว่าคุณก็อาจจะไม่ทัก เพราะพลังงานที่ขึ้นมา หากว่าเป็นอีโก้ทิฐิตัวคุณอาจจะมีมากกว่าเขาด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าเขาก็รู้ว่าการง้อคุณ การขอโอกาสจากคุณแม้ไม่ได้ง่ายมากนัก แต่ว่าเขาก็พอมีโอกาส หากว่าเขาสามารถปรับปรุงตัวเอง เพราะว่าคุณเป็นคนที่ชัดๆเคลียร์ๆอยู่แล้ว หากว่ากล้าที่จะขอโทษ คุณก็กล้าที่จะให้โอกาส กล้าที่จะให้อภัยนั่นเอง ตัวเขาจึงเป็นคนที่ยอมจะลดทิฐิอีโก้ของเขา เพราะว่าถึงแม้ว่าแบกอีโก้ทิฐิไป ชีวิตของเขาก็ไม่ได้ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ไปไม่เป็น ทำตัวไม่ถูก สิ่งที่คุณทำให้ก่อนหน้านี้ได้แสดงให้เห็นแล้วนะคะว่าไม่ใช่ว่าคุณยอม ไม่ใช่ว่าอะไรคุณก็ให้ แต่เพราะว่าคุณรัก คุณห่วงใย คุณใส่ใจ คุณหวังดี คุณเลยมอบสิ่งดีๆให้กับเขา แต่พอวันหนึ่งที่ไม่มีคุณแล้วสิ่งดีๆเหล่านี้ไม่ได้อยู่กับเขานะคะ ติดไปกับคุณ เขาจึงรู้สึกเสียใจ เสียดาย สำนึกผิด รู้สึกผิด เจ็บปวด หลายอารมณ์มากๆนะคะ จนยอมลดอีโก้ของเขา เพื่อที่จะได้ขอโอกาสจากคุณ ได้กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือว่ามีคุณอยู่ในชีวิตของเขา เพื่อให้เขาได้ความรัก ความห่วงใย ความจริงใจ ความใส่ใจจากคุณอีกนั่นเองนะคะ ความรักของคุณมีค่ามากกว่าอีโก้ทิฐิของเขา เขาจึงเลือกที่จะปล่อยวางอีโก้ทิฐิ แล้วก็ง้อขอคืนดีกับคุณนั่นเอง แล้วก็ปรับปรุงตัวเองเพื่อคุณนั่นเองนะคะ